สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์จีน ฟอร์มยักษ์ของ iQIYI Original ค่ะ เป็นแนวย้อนยุคโรแมนติกแฟนตาซีที่ภาพสวย CG ปังตาแตก แถมพระเอกก็คลั่งรักนางเอกมากเลยกับเรื่องของรักของข้า เล่าเรื่องราวของเซียวหลานฮวาเธอเป็นดอกกล้วยไม้ธรรมดา แต่เธอบำเพ็ญเพียรจนมีร่างกายเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ เธออ่อนโยนจิตใจดี และมีหน้าที่ดูแลหนังสือแห่งชีวิต ที่สามารถรู้ชะตาชีวิตของผู้คนทุกคนได้ เธอแอบชอบฉางเหิงเทียนจีน เทพแห่งสงคราม เขาหล่อจิตใจดีและมีวิทยายุทธล้ำเลิศ แต่อยู่มาวันหนึ่งเขากำลังจะชะตาขาดจ้านางเอกฉันด้วยความที่รักเขาและรู้ชะตาฉางเหิง เธอเลยยอมแหกกฎเพื่อไปปกป้องเขา จนตัวเองโดนดูดเข้าไปในหอคอยเฮาเทียน ที่กักขังจอมมารสุดโหดตรงฟางชิงชาง เขาเป็นเจ้าแห่งจันทราที่มีพลังแข็งแกร่งและโหดที่สุดใน3โลก และด้วยพลังบางอย่างทำให้ร่างของคนทั้งคู่ได้ดึงดูดเข้าหากัน ซึ่งนั่นเองทำให้จอมมารต้องคำสาปพันธะ ที่สามารถรับรู้ทุกความรู้สึกของนางเอกได้ ถ้าเธอโดนทำร้ายหรือจะตาย ร่างกายเขาก็เจ็บปวดไปด้วย หลังจากนั้นเขาและเธอได้หนีออกจากที่กักขัง และคิดว่าจะไม่เจอกันอีกเลย แต่เมื่อเธอเจอเข้ากับอันตราย เขาก็กลับมาปกป้องชีวิตเธอ และเขาก็คอยอยู่เคียงข้างเธอ ดูแลปกป้องเธอ จนค่อยๆเกิดความรักขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และจอมมารที่โหดกับคนทั้งโลก แต่อบอุ่นใจดีกับของรักของเขา จะเจอกับปัญหาอะไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์แนวเทพเซียนย้อนยุคโรแมนติกแฟนตาซีที่เปิดตัวได้ปังมากเพราะภาพสวย CG อลังการอลังใจสุดๆ costume ก็สวยเวอร์วังนะคะ แถมพระนางงานดีเคมีน่ารักมาก คนหนึ่งสายดุอีกคนสายแบวนิสัยคนละขั้วเลย แต่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักสุดๆ แล้วพอมีเหตุให้ต้องสลับร่างกันเนี่ย ขายขำไม่ไหว ใครจะรู้ว่าเห็นจอมารลุกโหดๆอย่างเงี้ย ก็มีซีนยืนน้ำตาไหลปอแปะปอแปะเหมือนกันนะ หมดกันลุกโหดแต่เห็นขายขำมาไวแบบนี้นะคะ ติ่งก็กลัวใจว่าช่วงหลังๆมันจะดราม่าจ้ะ เพราะติ่งแอบเดาว่านางเอกน่าจะเป็นคนสำคัญในสงครามของสองเผ่าพันธุ์แน่ๆเลย พระเอกคือหวังเฮอร์ตี้หรือ DylanWang นะคะ ที่มารับบทเป็นตงฟางชิงชางเจ้าแห่งจันทรา เขาเป็นจอมมารที่หล่อโหดมีพลังเหนือกว่าทุกคนใน3โลกเลย พี่เขาเป็นคนดุดุแถมเกรี้ยวกราดมากนะคะ ถ้าใครทำให้โกรธคือโดนฆ่าทิ้งทั้งหมด แต่พอนางเอกทำให้โมโหเนี่ยเขาฆ่าไม่ได้จ้ะ แต่กลับต้องปกป้องและดูแลให้นางเอกปลอดภัย เปรียบนางเอกเป็นของของเขานะคะ ใครจะมายุ่งหรือมาทำร้ายของรักของเขาไม่ได้ เห็นพี่แกโหดๆแบบนี้จริงๆก็มี feel อบอุ่นอยู่นะ อย่างตอนที่นางเอกไม่สบายอ่ะนอนซมอยู่บนเตียงใช่ไหม เพื่อรักษาสุขภาพร่างกายนางเอกอ่ะ พระเอกถึงกับยอมไปรองน้ำค้างในตอนเช้าแบบเปาะแปะเปาะแปะรองมาให้นางเอกกินทุกวันนะคะ แถมพานางเอกไปรับแสงอาทิตย์ตอนพระอาทิตย์ขึ้นอีกอ่ะ จริงๆก็อ่อนโยนแหละ ทำเป็นวางมาดทำเป็นเก๊กไปงั้นเอง
日
และอย่างที่ติ่งบอกนะคะว่าพระเอกต้องคำสาปพันธสัญญา ถ้านางเอกรู้สึกยังไงพระเอกก็จะรู้สึกอย่างนั้นไปด้วย ถ้านางเอกบาดเจ็บพระเอกก็จะบาดเจ็บไปด้วย มันเขาลิงก์ความรู้สึกกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะทำให้พระเอกต้องปกป้องนางเอกจากอันตรายทุกอย่างเลย อย่างตอนหนึ่งที่พระเอกเท่ไม่ไหว เป็นตอนที่นางเอกโดนมารจับตัวไป แล้วจะผลักนางเอกตกลงไปในหม้อมารจ้ะ ในระหว่างที่นางเอกจะตกเนี่ยก็เกิดแสงสาดเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวก่อน ก่อนจะค่อยๆกลายเป็นพระจันทร์เต็มดวง แล้วพระเอกก็โผล่มาช่วยนางเอกแบบโอ้หล่อมากทุกคน CG อลังการอลังใจ ความพระเอกลอยอยู่บนท้องฟ้าเอ่ย แววตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าต่างๆ ความหน้านิ่งของจอมมารที่พร้อมฆ่าทุกคนน่ะ มันเท่มากจริงๆ พวกมารที่อยู่ใกล้ตัวพระเอกนะคะ ก็สลายเป็นผุยผงหมดอ่ะ โห พระเอกอ่ะโคตรเก่งเลย พอพี่แกช่วยนางเอกได้นะคะ ก็มีการจับหน้านางเอกทำเป็นขู่น้องเจ้าว่าจะตัดแขนตัดขา แต่เอาจริงๆก็ทำไม่ได้ใช่ไหม พระเอกก็เลยพูดกับนางเอกว่าข้าไม่เพียงแต่จะไม่ฆ่าเจ้า แต่ข้าจะไม่ให้ผู้ใดทำร้ายเจ้าด้วย ตั้งแต่บัดเนี้ยเจ้าเป็นของข้า เลือดในกายของเจ้าทุกหยดเป็นของข้า เป็นของข้าทั้งหมด ถ้าไม่ได้รับอนุญาตเจ้าไม่มีสิทธิ์เล็ดลอดไปจากสายตาข้า โอ้โห เกลียวกราดไม่ไหว
任何人只要敢动你一根毫毛，本座便将他抽筋扒皮，做成人皮灯笼。
嗯啊。
从现在起，你是我的，你的命属于我。
ส่วนนางเอกคือ YuShuXin ที่รับบทเป็นเสี่ยวหลานฮวาดอกกล้วยไม้สาวที่บำเพ็ญเพียรจนตัวเองมีร่างกายอยู่บนสวรรค์ค่ะ นางเป็นคนจิตใจดีไม่สู้คนเก็บตัวอยู่ในตำหนักดอกไม้จ้า นางเองแอบชอบฉางเหิงเซียนจุนเทพแห่งสงคราม นางก็เลยพยายามสอบเซียนเพื่อไปอยู่ที่ตำหนักของเขา แล้ววันหนึ่งฉางเหิงมีภัยใช่ไหมนางก็เลยกระโดดเข้าไปช่วยจนโดนดูดเข้าไปในที่กักขังแล้วสลับร่างกับพระเอกจ้ะ พูดเลยว่าฉากสลับร่างของคู่เนี้ยตลกมากด้วยความที่นางเอกแบ๊วมากนะคะ พอมาอยู่ในร่างจอมมารน่ะก็งองแงเก่งร้องไห้เก่ง อยากจะกลับเข้าร่างเดิมท่าเดียวเลย จอมมารที่อยู่ในร่างนางเอกนะคะ ก็ขู่นางเอกโดยการตัดผมนางเลยสิคะ
我头发！
别忘了，你现在也在本座手里。
นางเอกก็โวยวายร้องไห้งอแงมากนะคะ ว่าตัวเองอุตส่าห์เลี้ยงผมมาเป็นเวลาพันปีจะมาตัดของนางแบบนี้ไม่ได้ เอ็นดูไปหมด ขอชมเลยว่าฉากสลับร่างของสองคนเนี่ยเล่นดีทั้งคู่เลยนะคะ ต่างคนต่าง keepลุคของอีกฝ่ายอ่ะได้ไม่หลุด character เลยอ่ะอย่างจอมมารเองอ่ะปกติ look เขาจะแบบว่าเท่ๆวางมาดสง่างามดูเคร่งขรึมอย่างเงี้ยแต่พอมีนางเอกมาอยู่ในร่างใช่ไหมมันก็จะเป็นผู้หญิงแบบเบลๆงอแงเก่งงานสายตรงสายตาทุกอย่างมันดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ซนๆแล้วก็งอแงก็คือสองคนเนี้ยเล่นดีมากไม่หลุด character เลยทั้งคู่แล้วเรื่องนี้มีพระรองด้วยนะคะ พูดเลยว่าพระรองหล่อมากจริงๆเลยจ้ะทุกคน สมแล้วกับที่เทพธิดากรีดกันทั้งสวรรค์ เป็นคนหล่อจิตใจดีอ่อนโยนแอบคอยช่วยเหลือแล้วก็เป็นห่วงนางเอกอยู่ห่างๆอ่ะ จริงๆอ่ะเขาทั้งคู่เคยรู้จักกันนะคะ ซึ่งมันมีช่วงที่พวกเขาอยู่ด้วยกันอ่ะเคมีเคใจก็ดีมาก ในสายตาพระรองเวลามองนางเอกอ่ะมีแต่คำว่ารักเต็มไปหมด เห็นเขาหล่อๆละมุนแบบนี้เอาจริงต่อสู้เก่งมากนะคะ มีตอนที่เขาต้องต่อสู้กับจอมมารด้วยใช่ไหมฉากนั้นน่ะคือเท่กันทั้งคู่เลย ต่างคนต่างอยากปกป้องนางเอกนะ แล้วพระรองอ่ะต่อสู้เต็มที่มากจริงๆ แต่ก็น่าสงสารนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะรักนางเอกมากแค่ไหนอ่ะ แต่บ้านเมืองก็ต้องมาก่อนความรัก พูดเลยว่าตอนติ่งดูติ่งแอบกรี๊ดพระรองจากทุกคน ด้วยความที่เขาหล่อละมุนไม่แพ้พระเอกเลยนะ แล้วติ่งอ่ะก็เห็นผลงานเขามาหลายเรื่องแล้วนะคะ ก็โดนตกมาทุกเรื่องเลย แล้วพอมาเห็นเขาอยู่ในลุคเซียนนะแบบด้วยชุดย้อนยุคเอยด้วยทรงผมด้วยเครื่องหัวเครื่องประดับต่างๆ มันดูดีมากพ่ายแพ้มากจริงๆ เรื่องเนี้ยติ่งอยู่ทีมพระรองนะคะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าพระเอกเป็นของนางเอก ส่วนพระรองเป็นของทุกคนจ้า ขอชมหน่อยว่าภาพสวยตั้งแต่ intro เลยจ้ะ งานศิลป์งานรูปวาดต่างๆอ่ะสวยมาก แถม CG สวยปังอลังการสุดๆ โดยเฉพาะตอนที่พระเอกโผล่มาช่วยนางเอกแต่ละครั้งอ่ะดนตรีใหญ่ CG ปังนะคะ ความพระเอกตาสีฟ้าต่อสู้เก่งมาก พลังล้นเหลือสุดๆ สมเป็นอันดับ1ใน3โลก พร้อมถล่มสวรรค์ตีทุกเมืองนะคะ เพื่อปกป้องนางเอกคนเดียว สมเป็นของรักของเขา เรื่องเนี้ยนอกจากพระเอกนางเอกพระรองแล้วนะคะ นักแสดงในเรื่องงานดีทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเทพธิดาที่อยู่บนสวงสวรรค์เอ่ยนะคะ มังกรดำลูกน้องพระเอก หรือน้องชายพระเอกเนี่ยงานดีมากๆ และยิ่งเขาใส่คอสตูมปังๆ เครื่องหัวแบบอลังการอลังใจอะทุกคนมันดูดีเหมือนกับอยู่ในเทพนิยายเลยนะคะ ดูดีดูเพลินมากๆตอนนี้ติ่งดูมา 16 ตอนจากทั้งหมด 36 ตอนนะคะ สนุกมากดูเพลินมากเลย ช่วงที่พระเอกอะโผล่มาช่วยนางเอกแต่ละครั้งอะก็คือเท่ไม่ไหว เป็นผู้ชายที่ใจร้ายกับคนทั้งโลกนะคะ แต่ว่าอบอุ่นแล้วก็ดูแลของรักของเขาเพียงคนเดียวอย่างเงี้ยใครที่ยังไม่เริ่มดูเริ่มดูได้เลยนะคะ แถมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเนี้ยก็เพราะมากด้วย
翻山越岭寻一个你，不负此生，不负相遇。
สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป iQIYI อัปเดตทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 1 ทุ่มวันละ 2 ตอนค่ะ แต่ถ้าใครอยากดูวันละ 6 ตอนรวด ดูเร็วกว่าใครพร้อมภาพชัด CG คม เสียงเหมือนอยู่ในโรงหนังเนี่ย สมัคร VIP เลยจ้าเดือนแรกอะ49 บาทเท่านั้นเอง และ iQIYI เขากระซิบมาว่าพากย์ไทยมาแน่นะ รอได้ทาง iQIYI ที่เดียวเท่านั้นค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย